ลักษณะการแต่งกายของผู้ตัดสินบาสเกตบอล กรรมการผู้ตัดสินบาสเกตบอลต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุมการแข่งขันในสนาม ซึ่งต้องมีชุดการแต่งกายที่ดูมีความเชื่อถือ เกิดความศรัทธา ซึ่งต้องมีลักษณะตามกติกาของสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติข้อที่ สี่สิบห้า ซึ่งระบุไว้ว่าชุดการแต่งกายของกรรมการนั้นประกอบด้วยเสื้อกางเกงขายาวสีดำ ถุงเท้าสีดำ และรองเท้าบาสเกตบอลสีดำ และกรรมการต้องใช้ชุดเครื่องแต่งกายที่เหมือนกัน สัญญาณของผู้ตัดสินบาสเกตบอล ผู้ตัดสินบาสเกตบอลต้องมีการฝึกการใช้สัญญาณที่มีความจำเป็นในการลงปฏิบัติหน้าที่การตัดสินบาสเกตบอล ซึ่งสัญญาณแยกได้สองชนิด คือ สัญญาณนกหวีด นกหวีดที่ผู้ตัดสินบาสเกตบอลนำมาใช้ ควรเป็นนกหวีดที่มีลักษณะเหมาะสมกับแต่ละบุคคล ได้แก่ ขนาดที่ง่ายต่อการข้ามนกหวีดของผู้ตัดสิน สายคล้องคอที่มีความยาวพอเหมาะ รวมทั้งคุณภาพเสียงที่มีเสียงดัง โดยไม่ต้องใช้แรงเป่าลมมากเกินไป สัญญาณมือ การตัดสินบาสเกตบอล ผู้ตัดสินจำเป็นต้องใช้สัญญาณมือมาประกอบในการสื่อสาร เพื่อให้ผู้ฝึกสอนและผู้เล่น ผู้ชม ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์อะไร บางชนิดเป็นเพียงสัญญาณมืออย่างเดียว บางชนิดต้องใช้ทั้งสัญญาณมือและสัญญาณนกหวีด สัญญาณมือเกี่ยวกับคะแนน ในการตัดสินบาสเกตบอล ผู้เล่นอาจมีการทำคะแนนได้ ซึ่งมีคะแนนได้ตั้งแต่ หนึ่ง คะแนน สอง คะแนน สาม คะแนน รวมทั้งการพยายามทำคะแนน ซึ่งการทำคะแนนได้หรือพยายามทำคะแนนนั้น ผู้ ผู้ตัดสินต้องใช้สัญญาณมือ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ การทำได้หนึ่งคะแนนจากการโยนโทษแต่ละครั้ง การทำได้สองคะแนนจากการยิงประตูในเขตสองคะแนน การพยายามทำสามคะแนนในเขตสามคะแนน ถ้าการยิงประตูไม่เป็นผลให้ลดสัญญาณมือลง การทำได้สามคะแนนในเขตสามคะแนน